สัจธรรมข้อต่อไปนะครับ เกี่ยวกับเวลาคุณจะแก้ปัญหาอะไร จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เป็นวิทยาศาสตร์ด้วยไอน์สไตน์ก็ support หรือว่าพูดเหมือนกันเดะเลย แต่ว่าเขาพูดในแนวของวิทยาศาสตร์อับราฮัมฮิกส์พูดในแนวของผู้นำจิตวิญญาณนะครับ แต่ดีมากเลยพูดเหมือนกันเลย แล้วก็ตัวผมเองก็ใช้ได้ผลด้วย วิธีการแก้ปัญหาทำแบบนี้นะครับ The realization that something is not as you want it to be is an important first step. การที่ตระหนักว่ารู้อะว่าบางอย่างที่มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ ก็เป็นเรื่องสำคัญเป็น step แรกที่สำคัญ But once you have identified that แต่เมื่อคุณเนี่ยรู้ละว่าอันไหนที่ไม่ต้องการ the faster you are able to turn your attention in the direction of a solution, the better. ตอนนี้เนี่ยพอรู้แล้วอะไรไม่ต้องการ ยิ่งคุณเนี่ยเปลี่ยนความสนใจไปในทิศทางของการแก้ปัญหา การทางออกใช้คำว่าทางออกดีกว่า solution แปลว่าทางออก ก็ยิ่งดีเท่าไหร่ พูดง่ายๆรู้ว่าไม่ชอบอะไร รีบเปลี่ยนความสนใจไปอีกทางหนึ่งรีบเปลี่ยนความหรือว่ารู้ว่ามีปัญหาอะไร รีบเปลี่ยนความสนใจไปที่ทางออก รู้เช่นรู้ว่าเฮ้ยงานฉัน ฉันกำลังจะตกงาน หรืองานงานที่ฉันกำลังทำอยู่ มันเริ่มที่จะไม่โอเคแล้ว แทนที่จะคุยแต่เรื่องนั้น มองไปที่ทางออก Because a continuing exploration of the problem will prevent you from finding the solution. เพราะว่าการที่คุณไปนั่งตรวจตาปัญหาเพิ่มขึ้น สำรวจตรวจตาปัญหาเพิ่มขึ้น จะขัดขวางคุณไม่ให้หาทางออกเจอ The problem is a different vibrational frequency than the solution. ปัญหาเป็นคลื่นคนละคลื่นเลยนะครับ คลื่นสั่นสะเทือนคนละคลื่นเลย กับทางออก ข้อนี้ผม confirm ใช้มาตลอดชีวิต And all thoughts, all vibrations เขาวงเล็บว่า all vibrations and และทุกความคิดวงเล็บหรือคลื่นสั่นสะเทือน are affected วงเล็บ or managed by the law of attraction. คลื่นสั่นสะเทือนหรือความคิดเราทุกอันเนี่ยพูดง่ายคือความคิดของเรามันคือคลื่นสั่นสะเทือน มันถูกบริหารโดยกฎแรงดึงดูด เดี๋ยวผมจะอธิบาย อันนี้อธิบายคร่าวๆนะครับ ก็คือว่า คลื่นทุกคลื่นที่ส่งไป เวลาคุณคลื่นคิดคลื่นในประมาณว่าเออทางออกมันน่าจะเป็นแบบไหน คลื่นคุณคนละคลื่น กับ คลื่นที่ว่า ปัญหาปัญหานี้อย่างเช่นสมมติว่าช่วงที่โควิดเรามีปัญหาอะไรกันปัญหาที่ ออกไม่ได้ ร้านต้องปิด มีปัญหาแบบนั้น แต่ถ้าคุณมานั่งคิดแล้ว relax แล้วก็บอกโอเค ทางออกไลฟ์สไตล์ของฉันที่ฉันอยากได้ ไลฟ์สไตล์ของฉันที่ฉันอยากได้ ดีว่ะอยู่ที่บ้าน ส่งอย่างเดียวออนไลน์อย่างเดียวดีจะตายเวลาคุณไปอยู่ในคลื่นนั้นนะเวลาคุณในคลื่นที่บอกว่าเฮ้ยทางออกมันน่าจะเจ๋งยิ่งกว่าเดิมอีกดียิ่งกว่าเดิมคุณไปอยู่ในคลื่นนั้นคุณจะหาทางออกได้เจ๋งกว่าแต่ถ้าคุณไปอยู่นั้นไปไปอยู่ในคลื่นของว่าเออเนี่ย คนส่วนใหญ่เขาจะทุกข์ระทมไงเขาเขาบอกเขารู้ว่าสิ่งนี้ฉันไม่ชอบฉันไม่อยากได้ฉันไม่ต้องการแต่เขาก็จะพูดถึงเรื่องนั้นอยู่นั่นน่ะแล้วเขาก็จะ อยู่ในวงวังวนเนี้ยแก้ปัญหาเขาจะใช้คำว่าแก้ปัญหาคุณรู้ไหมว่าเวลาคุณใช้คำว่าแก้ปัญหาเนี่ยหรือว่าลูกน้องคุณมาวิ่งมาหาคุณแล้วบอกว่ามีต้องมีปัญหาอยู่เนี่ยคุณรู้ไหมสมองคุณมันจะฝ่อทันทีแล้วคุณจะร่างกายคุณจะเกร็งทันทีความเครียดจะมาทันทีแล้วก็คุณจะไม่ได้อยู่ในคลื่นที่แก้ปัญหาได้แล้วคุณสังเกตเนี่ยพวกที่มันเป็นคณะกรรมการอะไรต่างๆที่รวมหัวกันแก้ปัญหาประชุมแก้ปัญหามันไม่เคยแก้ปัญหาได้เลยคุณสังเกตดิ เวลาเวลาคุณรู้ไหมปัญหาที่มันเอ่อทางออกที่มันเจ๋งๆเนี่ยที่มันมาหาผมเนี่ย ทางออกที่มันดูเหมือนเป็นอัจฉริยะ genius ผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยฉันเป็น genius เป็นอัจฉริยะอยู่คนเดียวนะคุณก็เป็น genius ด้วย ผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยบัณฑิตกูบัณฑิต genius แล้วทุกคนแม่งไม่ใช่ไม่ใช่เลยนะครับทุกคนเป็น genius หมดเลย ผมกล้าผมกล้าสอนเพราะผมกล้าสอนเรื่องนี้กล้า confirm เรื่องนี้เพราะอะไรเพราะผมทำมาตลอดชีวิต แล้วก็ตั้งแต่อายุเด็กๆแล้วเนี่ยผมเริ่มเข้าใจเรื่องพวกนี้เนี่ยแล้วก็ไป ทำงานต่างประเทศชนะฝรั่งมาตลอดนะครับนี่มันเป็นเรื่องที่พิสูจน์ด้วยความสำเร็จผมไม่ได้เอาอะไรมาอวดไม่ได้ว่าอวดเพราะว่าอยากจะอวดว่ากูเก่งไม่ใช่แต่อยากจะอวดว่านี่แหละมัน work แล้วก็เหตุผลที่ผมต้องพูดความสำเร็จของตัวเองเพราะอะไรเพราะว่าไม่งั้นคุณก็จะไม่ได้เห็น คุณก็จะบอกว่าอ้าวแล้วคนพูดทำได้จริงหรือเปล่าโอ้ตัวอย่างมันตัวอย่างมันไกลตัวหรือเปล่าผมต้องการให้คุณได้เห็นตัวอย่างแบบชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวขอทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับ เวลาคุณเนี่ยเห็นอะไรที่ไม่ชอบไม่ใช่ นั่นเป็นนั่นเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ามนุษย์ทุกคนมันเจอเอ่ออับราฮัมฮิกส์พูดตลอดเวลานะบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์ทุกคนมันต้องเจอ เรื่องที่ไม่ชอบ เพราะไม่งั้นคุณจะมีความปรารถนาได้ยังไงอ่ะความปรารถนาทุกอย่างสร้างมาจากเรื่องที่ไม่ชอบอย่างแรงเข้าใจเปล่ายิ่งปะอย่างยกตัวอย่างบางคนเนี่ยเกิดมาแบบว่าในสลัมเกิดมาในต้นทุนต่ำในชีวิตเกิดมาที่แบบว่าไม่หล่อไม่สวยหรือว่าเกิดมาในแบบการศึกษาต่ำหรือว่าเห็นเพื่อนๆมีกันเราไม่มีอันนั้นนะจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำเพราะว่า ตัวผมเองก็เด็กๆก็เห็นเพื่อนดูแบบ เก่งกว่าหล่อกว่า สูงกว่าดีกว่าไปหมดเลยทุกอย่างนะครับแล้วมันทำให้เกิดความตอนแรกเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ แต่ผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นนานๆแต่มันก็นานเหมือนกันนะสำหรับผมนะตอนนั้นแต่ว่า ผมก็มาถามตัวเองว่าฉันจะใช้ชีวิตอย่างนี้ตลอดชีวิตเหรอรู้สึกด้อยตลอดชีวิตเหรอ มันเป็น ตอนนั้นก็อายุแค่เป็นวัยรุ่นนะก็รู้สึกแบบรู้สึกตัวเองมีปมด้อย แล้วจะเราก็จะบอกว่าเดี๋ยวคิดว่าเฮ้ยฉันจะใช้ชีวิตที่เหลือเนี่ยนะห้าสิบหกสิบปีเนี่ยนะกับการเป็นมนุษย์ปมด้อยแบบนี้เหรอมันจะต้องมีอะไรมาดีกว่านั้นแทนที่จะพูดเรื่องของความ ความความด้อยของตัวเองว่าทำไมเราเกิดมาไม่มีเหมือนคนอื่นทำไมเอ่อทำไม ฉันไม่ได้หน้าตาดี สูงใหญ่เหมือนเพื่อนๆอะไรแบบนี้เราพูดพูดถึง ผมเริ่มพูดถึงความสำเร็จเริ่มพูดถึงสิ่งที่ มันจะช่วยให้ชีวิตผมดีขึ้น มันก็เปลี่ยนคลื่นในตัวผมเข้าใจไหมครับมันก็เปลี่ยนไอ้ความหมกมุ่นของผมแทนที่จะหมกมุ่นกับปัญหาผมหมกมุ่นกับทางออกนึกออกป่ะคุณจะต้องเป็น นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราเกิดขึ้นเนี่ยเรา อะไรที่มันเราไม่ชอบเนี่ยให้เก็บเป็นข้อมูลไว้นี่ตามทำให้สอนเสมอเลยนี่มันเป็นทุกคนที่มาเกิดเนี่ยมันมีมันมี อะไรอะมันมีในแนวในตอนแรกๆเนี่ยคุณจะต้องมาในแนวของพวกเก็บข้อมูล เช่นว่าอะไรที่ไม่ชอบเก็บไว้เก็บเก็บเป็นข้อมูลไว้แค่แค่อะไรที่ไม่รู้ไม่ชอบเนี่ยแค่รู้มองมันเป็นข้อมูลอย่างเดียวก็พอแล้วอย่าไปมองแบบมีอารมณ์ร่วมเก็ตหรือเปล่าอย่าไปมีอารมณ์ร่วมว่าเอออันนี้ไม่ชอบสมมุติว่าคุณเจอเดทคนคนนึงแล้วไม่ชอบแบบนี้ก็เก็บเป็นข้อมูลไม่ต้องมานั่งแบบว่าโอ้โหที่ลนทุรายเอ่อสมมุติว่ามันไม่ work ใช่ไหมไม่ work relationship ความสัมพันธ์นั้นไม่ work ก็เก็บเป็นข้อมูลไว้ว่าโอเคแบบนี้ฉันไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบเสร็จแล้วก็ครั้งหน้าฉันอยากได้แบบนี้นี่ทุกอย่างมันคือการเก็บข้อมูลนะครับจำไว้เลยไอ้สิ่งที่คุณไม่ชอบมันคือการเก็บข้อมูล และเมื่อคุณและอย่าไปอยู่ในห้วงนั้นสรุปก็คือว่ายิ่งคุณเนี่ยอับราฮัมฮิกส์บอกยิ่งคุณเนี่ยเปลี่ยนความสนใจเร็วที่สุด เปลี่ยนความสนใจจากไอ้คลื่นที่แบบจมกับปัญหาหมกมุ่นกับปัญหาเนี่ยไปไปคลื่นอีกคลื่นหนึ่ง ที่บอกว่าเป็นคลื่นของ genius relax แล้วก็ ชิลแล้วก็ เอ่อมองว่าเฮ้ยทางออกมันอยู่ตรงไหนแล้วก็จริงๆแล้วผมบอกได้เลยนะ คุณนะไปดีที่สุดเลยนะ ไม่อย่าไปนั่งประชุมกับพวกที่มันเขาชอบคิดเกี่ยวกับแก้ปัญหาส่วนใหญ่พวกนั้นนะไม่ไม่ work หรอกคุณนะไปนั่งอาบน้ำไปนวดไป ไปชิลๆไปนอนสบายๆไอเดียมันจะมาตอนนั้นโอเคเปล่าแล้วคนส่วนใหญ่จะชอบคิดว่าขี้เกียจคนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าเฮ้ยไอพวกพวก genius มันขี้เกียจคุณดูดิไอพวกเอ่ออะไรอะอาร์คิมิดิสใช่ไหมที่ คิดสูตรยูเรกา ยูเรกาเนี่ยเขาคิดตอนไหน คิดตอนที่มันอาบน้ำอยู่ใช่ไหมจำได้ไหมในที่คุณเรียนในวิทยาศาสตร์อะ ผมบอกได้เลยนะทุกนักทุก genius พวกอัจฉริยะที่ผมศึกษามาสุดไม่ว่าไอน์สไตน์ไม่ว่าอะไร การแก้ปัญหาของเขามาจากตอนที่เขาเล่นๆตอนที่เขาสนุกตอนที่เขาแบบชิลๆตอนที่เขาไม่เคยมีไอ้พวกไอ้พวกที่มันเครียดๆกันนะคุณเห็นได้ทั้งประเทศอะทั้งที่เครียดๆกันผมไม่เห็นมันมี genius โผล่มันน้อยมากเลยที่จะมี genius โผล่มาส่วนใหญ่ genius จะทำจะทำงานคนเดียวเพราะว่าเขาจะไม่ไปอยู่คลื่นไอ้พวกหมกมุ่นปัญหาเข้าใจป่ะยิ่งคุณดูมันแก้ปัญหาที่ส่วนใหญ่จะเละลงเละลงพวกคณะกรรมการทั้งหลายแหละเข้าใจว่านี่เป็นเหตุผลที่ผมไม่ยอมยุ่งกับพวกคณะกรรมการเลยนะครับอ่าโอเค อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าจะลืมว่าอันนี้ผมว่าคุณใช้ได้ตลอดชีวิตเลยคลื่นของการทางออกนะ อ่าผมยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือตอนที่อุตสาหกรรมดนตรีมันเริ่มที่จะเจ๊งไปนี่ผมเปลี่ยนชีวิตของผมเลยเอ่อก็คือผมก็มองเริ่มจะมองว่าเฮ้ยไม่ก็เราพูดกับแมรี่อยู่ตลอดเวลานะตอนนั้นเนี่ยบอกว่าโอ้โหทำไมงานมันเริ่มน้อยลงทำไมแบบว่าหางานยากขึ้นทำไมมันแบบโหอะไรกันจะหินขนาดนี้ทำไมแบบว่าเอ่อ โห conductor นี่มันจะต้องเก่งสุดๆเลยนะเว้ยกว่าจะได้งานขนาดนี้แล้วยิ่งผมเป็นคนเอเชียยิ่งแบบมีอคติกับเราเยอะโน่นนี่โน่นนี่โอ้โหยิ่งพูดเรื่องนี้ก็ยิ่งจมปักหมกมุ่นกับคิดแต่เรื่องนั้นเสร็จแล้วพอถอยตัวมานิดนึงมา relax นะครับอยู่ที่เมืองไทย relax เสร็จแล้วก็เริ่มมองมองมาว่าเฮ้ยตกลงเอางี้ดีกว่าไลฟ์สไตล์ไหนที่ฉันอยากจะได้ ไลฟ์สไตล์ไหนไลฟ์สไตล์แบบไหนไลฟ์สไตล์แบบชิลๆไลฟ์สไตล์แบบที่เออทำงานบ้าง เอ่อทำงานบ้างดูลูกบ้าง เหมือนบ้านกับที่ทำงานอยู่ที่เดียวกันแล้วก็งานงานนี่ก็เหมือนกับเป็นงานอดิเรกเลยแทบจะไม่ต้องทำเลยแต่เงินไหลเข้ามาตลอดเวลาพวกนี้ผมจะออกแบบจากคลื่นที่มันสบายๆไม่ใช่คลื่นอยู่ที่หมกมุ่นอยู่กับปัญหานะครับหรือเครียดอยู่กับปัญหาผมบอกได้เลยคลื่นไอ้เครียดเนี่ยไม่มีทางแก้ปัญหาได้ คุณไปนวดไป relax ไปทำอะไรที่มันตัวเองสบายใจแล้วก็ อ่าช่วงนั้นแหละเดี๋ยวไอเดียเจ๋งๆจะมาไอเดียเจ๋งไอเดียแก้ปัญหามันจะมาจากตอนเออสิ่งที่แก้ปัญหาเนี่ยมันจะมาจากไอเดียของคุณจำไว้เลย ไอเดียที่มันทำไมมันบางทีมันดูง่ายมากแต่คุณเนี่ยไม่เชื่อไอเดียตัวเองเท่านั้นเองคนส่วนใหญ่ไม่เชื่อไอเดียตัวเองคนส่วนใหญ่จะคิดว่าต้องไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ทำตามแบบยากๆทำตามสูตรที่แม่งแบบขั้นตอนเยอะๆคุณรู้เปล่า <laughs> คนส่วนใหญ่แม่งชอบทำขั้นตอนเยอะๆมาไร้สาระเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวไปเรียนสี่ปีหกปีเพื่อที่จะได้ไอ้กระดาษอะไรมาที่แม่ง มันไร้สาระกูจบมาก็ใช้ไม่ได้คนส่วนใหญ่ทำทำขั้นตอนมาเยอะๆเพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยหลงทางแล้วก็เพื่อที่จะคุณได้ ใช้เงินกับเขาเยอะๆเข้าใจไว้เข้าใจป่ะเอ่อหรือไม่เหมือนหรือไม่ก็พวกองค์กรต่างๆก็จะทำอะไรขั้นตอนมาเยอะๆเขาไม่เคยทำอะไรง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าหลงกลตอนนั้นแก้แก้ปัญหาเนี่ย ผมเอ่อน่าจะเป็นสตีฟ จ็อบส์ที่บอกว่าการแก้ปัญหาที่ เอ่อดีที่สุดเลยก็คืออะไรที่มันง่ายที่สุดและมัน simplify เรียบง่ายที่สุดนี่คือวิธีที่อัจฉริยะแก้ปัญหานะครับ ฝากไว้นี่ทุกคนนะครับสำหรับอัจฉริยะทุกคนที่ฟังผมอยู่นะครับ Stay happy จงมีความสุขตลอดไปและความ ไปมีความสุขในคลื่นความสุขนั้นน่ะที่ทั้งเงินทั้งความอัจฉริยะความฉลาดจะหลั่งไหลเข้าหาคุณและความสุขก็จะหาคุณแล้วคุณก็จะดีชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆ พบกันคลิปหน้านะครับผมบัณฑิต อึ้งรังสี